สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย เทศบาลเมืองแพรกษาจัดกิจกรรมโครงการกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ เมืองแพรกษาเกม ที่สนามกีฬา 24 ไร่เทศบาลเมืองแพรกษาตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายอิมแพหมอนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมโครงการกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์เมืองแพรกษาเกมโดยมีนายทวีพึ่งสาครปลัดเทศบาลเมืองแพรกษาในนามของกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแพรกษากล่าวรายงานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแพรกษาฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนและพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแพรกษาประกอบไปด้วยหมู่ที่ 1 5 และบางส่วนของหมู่ที่ 2 4 6 7 เข้าร่วมกิจกรรมสำหรับการจัดกิจกรรมโครงการกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์เมืองแพรกษาเกมในครั้งนี้นับเป็นการจัดครั้งแรกโดยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแพรกษาเห็นพ้องต้องกันที่จะดำเนินการให้เกิดขึ้นและมอบหมายให้กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแพรกษาเป็นผู้ดำเนินการโดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายปกครองในพื้นที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแพรกษาและนำสันทนาการด้านการแข่งขันกีฬามาเป็นสื่อกลางในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแพรกษาจึงได้จัดทำโครงการกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์เมืองแพรกษาเกมขึ้นโดยแบ่งคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแพรกษาฝ่ายปกครองและประชาชนในพื้นที่ออกเป็น3สีประกอบไปด้วยสีเหลืองสีแดงและสีเขียวภายในงานมีการเดินขบวนพาเหรดการประกวดกองเชียร์การแข่งขันกีฬาประเภทกีฬาพื้นบ้านได้แก่เก้าอี้ดนตรีชายหญิงวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนวิ่งกระสอบตีกอล์ฟมะเขือยาวเหยียบลูกโป่ง3ขามันคือแป้งและชักกระเยอชายหญิงประเภทกีฬาสากลได้แก่กีฬาเซปักตะกร้อและกีฬาฟุตบอลทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลแพรกษาหันมาออกกำลังกายเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และเสริมสร้างทักษะทางการกีฬารวมทั้งห่างไกลจากสิ่งเสพติดและอบายมุขเพื่อส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลแพรกษาและหน่วยงานองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องและเพื่อเสริมสร้างการทำงานเป็นทีมและเกิดความเข้มแข็งของภาคประชาชน
คุณปาลีไม่ตายนะคะ
อยู่ที่คนสุดท้ายอยู่ที่คนสุดท้ อยู่ที่คนสุดท้าย คนสุดท้าย คนสุดท้าย
โอ้โห ตอนนี้ สีแดงสีเหลืองนำ โอ้โห สีเขียว สีเหลือง
เห็นไหม
โอ้โห เหลืองใครครับเหลืองใคร ตอนนี้ครับฝ่ายปกครองของสีเหลืองเรียกเปลี่ยนตัว นะครับเดี๋ยวนี่ว่าเอ้าลูกนี้ ลูกเดียวตอนนี้ลุย3 คน นะครับเอาแล้วก็
สวัสดีครับวันนี้ โครงการที่ท่านนายกอินแพรหมอนะครับนายกเทศมนตรีเมืองแพรกษา ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการแข่งขันกีฬานะครับของชุมชนขึ้นนะครับโดยการมีส่วนร่วมของผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับแล้วก็พร้อมทั้งสมาชิกทั้งเทศบาลนี้ได้ร่วมกันนะครับว่าเป็นแนวความคิดวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคีนะครับว่าให้ชุมชนมีความสามัคคีนะครับรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยวัตถุประสงค์ในวันนี้ก็มีกลุ่มที่ชุมชนที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้ดูว่าสิ่งสำคัญคือนายกให้แนวคิดว่าให้ชุมชนนั้น มีความรักมีความสามัคคีนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย